มาค่ะวันนี้นะคะโค้ชพี่กุ๋ยจะมาไขข้อข้องใจให้ลูกค้าในเพจท่านหนึ่งนะคะ มาปรึกษาโค้ชพี่กุ๋ยนะคะ ว่าตัวเองนะคะขาดส่งงวดรถไปสี่งวดแล้วนะคะ แล้วบริษัทไฟแนนซ์สามารถมายึดรถได้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะเรามารู้กฎหมายใกล้ตัวที่หลายท่านยังไม่ได้รู้นะคะ ว่าบริษัทสามารถมายึดรถได้นะคะไฟแนนซ์จะมายึดรถของลูกค้าได้ในลูกค้าที่ขาดส่งจะต้องเตรียมหลักฐานเอกสารอะไรมาสำหรับการมายึดรถนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ จะต้องมีคำสั่งศาลนะคะสำหรับการยึดรถจากของไฟแนนซ์นะคะสองจะต้องมีคำสั่งจากกรมบังคับคดีนะคะ ให้สามารถมายึดรถได้นะคะ แล้วก็สามนะคะ จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจจากบริษัทไฟแนนซ์นะคะ มอบหมายให้ใครดำเนินการมายึดรถเลขที่นี้ ทะเบียนนี้ลูกค้าคนนี้นะคะ แล้วสี่ข้อนี้สำคัญนะคะ ในวันที่มายึดรถ จะต้องมีเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ มาเป็นพยานในการยึดรถด้วยนะคะ อันนี้เป็นฝั่งของไฟแนนซ์นะคะ ส่วนฝั่งของลูกหนี้ไฟแนนซ์จะต้องมีหน้าที่ในการนะคะ ส่งจดหมายแจ้งลูกหนี้นะคะ ว่าจะดำเนินการยึดรถคันนี้ที่ขาดส่งงวดรถไปนะคะ ต้องมีการแจ้งทราบล่วงหน้า แล้วก็นะคะ ถ้าในวันที่ยึดรถนะคะ ขาดเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่ง ลูกหนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งมอบกุญแจรถหรือคืนรถให้กับไฟแนนซ์นะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชพี่กุ๋ยแล้วก็แชร์ไปให้คนที่ยังไม่รู้และเป็นกำลังกดเป็นกำลังใจให้พี่กุ๋ยด้วยนะคะ ใครอยากรู้กฎหมายหรือสงสัยว่าในการใช้รถจะเคลมแบบไหน พรบใช้แบบไหน สามารถทักถามพี่กุ๋ยมาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากสาระดีๆไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ